สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้แม่ดาก็ทำกับข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้แกงนะคะ ฟักทองใส่กระดูกหมูนะคะ เอาลงไปให้จ่าเอ็มเนาะ วันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ไม่หุงข้าว กล่องข้าวเหนียวนะคะ นึ่งสุกแล้ว วันนี้ไม่ทันไปวัดนะคะ เอฟ ซี ไม่ทันไปวัดเลยนะคะ เนื่องจากว่าฝนก็ตกเนาะ จะลงไปทางด้านหน้านะคะ เอากับข้าวไปให้จ่าเอ็มด้วย ส่วนน้องๆนะคะ ก็อยู่ในหม้อนะคะ โอ้อยู่ในหม้อเยอะนะคะ เอฟ ซี นี่ เพราะว่าแม่ดาแกงหม้อบ้างใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวเอาเก็บไว้ข้างในเพราะว่าน้องหมาดื้อค่ะ ได้ อุปกรณ์ของเราก็มี ลืมกระเป๋า ว่าจะเปลี่ยนกระเป๋าก็ยังไม่ได้เปลี่ยน อุปกรณ์ลงไปทำความสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็นี่ เหมือนจะไปวัดเลยเนาะ เอาข้าวมาส่งจ่าเอ็ม จ่าเอ็ม อยู่ทางไหนเนาะ จ่าเอ็ม จ่าเอ็ม เอากับข้าวมาส่ง ฮะ
กินแล้วเปล่า
กินอิ่มแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ ทำอะไร
แกงกระดูกหมูใส่ฟักทอง
โอ้เดี๋ยวผม สายๆค่อยกินนะเอาไว้ก่อนนะ
จ้าแล้วแต่จ่าเอ็ม
ขอบคุณครับขอบคุณป้าดานะครับผม
จ้า
เมื่อกี้ไปเดินดูบรรยากาศข้างหน้า
ค่ะ จะลงไปทำความสะอาด จ่าเอ็มก็ไปตรวจดูความเรียบร้อยทางด้านหน้ามาให้อาหารน้องจำปีก่อนนะคะ จำปีก็บอกว่าแม่หนูหิวแล้วแม่ เหนียวแท้ฮะ มารีบกินรีบกินเร็วๆแม่จะรีบไปทำงานแล้วนะ อย่ามัวโอ้เอ้ซักซ้าเร็วๆ รีบกินเร็วๆแม่จะได้ไปทำงาน โอ้กล้วยสุกนะ กล้วยกล้วยนะคะหวานหวาน กล้วยกล้วยลูก อบอวบ กินเร็วๆกินเร็วๆ ระหว่างนั่งเฝ้าจำปีก็กินยาไปด้วยเดี๋ยวลืม ถ้าไปทำความสะอาดแล้วก็จะลืมไปเลยนะ อ่ารีบกินรีบกินนั่งเฝ้าอยู่ กลัว จำปาก็จะต้องระวังภัยตลอด จำปีนะพูดผิด จำปาขึ้นไปอยู่บ้านแล้วจำปา กลัวไม่ลงมาอีกเลย พอโดนกัดแล้วเขาไม่ลงมาอีกเลย กลัวไม่กล้าออกจากบ้าน เดี๋ยวหลงนะก็เลยต้องทำแบบนี้ สองสามอย่าหกตัว กินเร็วๆกินเร็วๆลูกกินให้หมด กินให้หมดกินให้หมดอย่ากินทิ้งกินขว้างนะ กินให้หมดอย่าให้เหลือ นะอิ่มซะแล้วขอบคุณค่ะอิ่มแล้ว นี่นะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณคุณพัดมากๆนะคะ จะปีกินเกือบหมดเหลือสองสามเม็ด นี่นะคะกระเป๋านะคะใส่กระปุกนะคะอาหารแมวแล้วก็ห้อยไว้แบบนี้นะคะ โอ้โหดอกกุหลาบยามเช้านะคะ เห็นองค์ปู่ด้วยนะคะ ว้าว แม่ดาเห็นลูกกระทกโลกแล้วโอ้โหดีใจจังเลยนี่ อีกหน่อยเราก็จะได้กินแล้วลูกกระทกโลก เดี๋ยวดูอีกซะ ว่ามีมีลูกดกไหมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พา เอฟ ซี ดูก่อนว่ามีลูกดกไหม ถ้าเราทำค้างเนาะ ถ้าเราทำค้างให้มันนะ ลูกของมันก็จะดกนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามี แม่ดาเห็นอยู่นะ อันนี้ก็คือดอกกุหลาบ เหลืองนะคะ แม่ดาเห็นอยู่นะว่า ตอนที่มาดึงมันออกนะโอ้ เห็นแล้ว เอฟ ซี ลูกใหญ่มาก นี่ ปา ตอนนั้นแม่ดามาดึงเครือออกนะมัน เห็นว่ามันมีลูกอยู่โอ้โหลูกใหญ่จังเลยสวยด้วย เดี๋ยวเอาห้อยไว้ตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันอยู่ในดินกลัวมันเน่า นี่ สวยเลยทีเดียวนะ เอฟ ซี โอ้ เดี๋ยวหาอีกหาอีกมีกี่ลูกมีกี่ลูก ลูกกระทกลกนะคะ อุ้ยนี่ลูกนี้กำลัง ลูกนี้กำลังโตค่ะ นี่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  เห็นไหม มันจะเป็นดอกแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นมีลูกด้วยนะคะ เขาเรียกว่าดอก ดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียนะ อยู่ในเครือเดียวกันเนาะ ดอกตัวเมียก็จะออกลูกพร้อมเลยนะนี่ อุ้ยกำลังคลอดค่ะ เอฟ ซี กำลังคลอด นี่นี่ โอ้ย ถ้าดอกตัวผู้นะ มันก็จะร่วงหล่นเนาะ โอ้ยดีใจจังเลย เห็นแล้วลูกกระทกลก ไปเราก็จะไปทำความสะอาดนะคะ โอ้โห ดู ดูต้นไม้ ต้นหญ้า มันโตไวจริงๆ ท่วมหัวเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเอาเสียมมาขุดออกแล้วนะ อุ้ย มาดูอีก มีอีก มีอีก เอฟ ซี พา เอฟ ซี ดูหมากกระทกโลกของเรา ไม่ได้เห็นแวบๆ โอ้โห ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลย ว้า นี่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  อุ้ย สองลูก ว้า เอฟ ซี เดี๋ยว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  สองลูกโตๆเลยนี่ อ๋อ ลูกงามๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ป้าสุดยอดเลย นี่ อันนี้ลูกโตแล้วนี่นี่ นี่ อุ้ยถ้าเราปลูกกระทกลกนะ เอฟ ซี แล้วก็ทำค้างให้มันเนาะ ทำค้างให้มัน เราก็มีลูกกระทกลกกินนะแม่ดาชอบกินนะ ผ่าครึ่งแล้วก็เอาน้ำปลาเหยาะใส่นิดนึงนะคะ หอม กินแล้วชื่นใจ ไหนดูซิมีอีกไหมเอ่ย ทางนี้มีอีกไหมเอ่ย กำลังติดดอกอยู่ค่ะ กำลังติดดอกอยู่ นี่ นี่ดอกของมันนะคะ กำลังบาน ไม่รู้ว่าอันไหนดอกตัวผู้ ไม่รู้ว่าอันไหนดอกตัวเมีย ดูไม่ออกเลยนะ ไม่เหมือนฟักทอง ถ้าเป็นฟักทองนี้แม่ดาก็พอดูออกอยู่นะ วิ ดูข้างใน นี่ ข้างในมันจะมีลูกนะคะ เอฟ ซี เอ้า ดอกมันจะเป็นแบบนี้เนาะ นี่ดูดอกมันใกล้ๆ อืม อันนี้ก็มีลูกเหมือนกันค่ะ ลูกมันจะอยู่ข้างในนู่นนะ นี่ กำลังบาน ว้าว โอ้โห กุหลาบแดง ดอกเล็กแต่จิ๋วนะ ดอกจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ ว้าว ดอกกระเจียว นี่ ดอกกระเจียวเราก็บานอีกแล้ว ดอกกระเจียวสวยๆ ว้าว นี่ไง นี่ไง ดอกกระเจียวเราเยอะเลย นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกกระเจียวกำลังบานค่ะ อุ้ยสวยเลยนะ ดอกกระเจียวนะนี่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  ว้าว ใบมันเยอะกว่าดอกมันอีกนะ งามแท้ ดอกกระเจียว อันนี้ก็เสี้ยนฝรั่ง เสี้ยนฝรั่งก็งาม เอ้า ฝูงนกนะคะ ส่งเสียงร้องเจี้ยวเจ้า พากันออกทำมาหากิน ไหนทางนี้มีไหมดอกกระเจียวมีไหม มีอยู่นะนี่ เออ มีดอกกระเจียวอยู่ กำลังงามเลยทีเดียวนะนี่ เห็นไหม ถ้าเราไม่เปิดดูก็ไม่เห็นนะ ว้าว อันนี้คือดงกุหลาบหรือนี่ ป้า เอฟ ซี ดงกุหลาบ เราไม่ได้เอามันขึ้นเนาะ ไม่ได้เอามันขึ้นนะคะ มันก็เลย ถ้าเราเอาขึ้นนะมันจะสวยแล้วนะ เอฟ ซี ดูสิ นี่ อ๋อ สวยแท้ๆ ดอกกุหลาบ ดอกเล็กนะคะ แต่ว่าสวยมาก ถ้าเรามัดขึ้นนะ เอฟ ซี นี่ ถ้าเรามัดขึ้นจากดินเนาะ มันก็จะงามนะ ว้าว สวยสวยสวย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ